อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ยินดีที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเช้าวันนี้วันพุธ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ริมโขงนครพนม ฝนตกต่อเนื่องนะครับ สองสาม วันแล้วนะครับ เช้านี้ก็ยังปลอยๆอยู่ แต่ว่า ศูนย์กลางของพายุวิภาซึ่งน่าจะอ่อนกำลังลงมาพอสมควรและจากโซนร้อนมาเป็น depression นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่แถวๆลาวเหนือนะครับ แล้วก็ ภาคเหนือของประเทศไทยแถบๆดูแผนที่อากาศแล้ว พายุเข้า แถวแถว อุตรดิตถ์นะครับน่านพะเยาเชียงรายนะครับแล้วก็ จะเข้าสู่พื้นที่ พม่านะครับ โอ้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามวลน้ำมหาศาลนะครับดูอย่างแม่น้ำโขงเช้าวันนี้ ก็ขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่มีฝนตกต่อเนื่องแบบนี้อยู่ มวลน้ำ มหาศาลจาก ลาวเหนือจาก พม่าและก็ตอนเหนือของประเทศไทยมาสมทบ ระดับน้ำวิกฤตน่าจะมาถึงใน ไม่ช้าไม่นานนี้ก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเอา แวดวงฟุตบอลตอนนี้ ปีนี้ก็ต้องบอกว่า ข่าวคราวความเคลื่อนไหว ในตลาดซื้อขายนักเตะนี่เรียกว่ากลบข่าวอื่นๆไป มิดเลยนะครับ อูโก้เอคิติเก้ landing ลิเวอร์พูลเรียบร้อยและก็เข้าตรวจร่างกายแล้วนะครับ ตามข่าว น่าจะ ตกลงค่าตัวกันที่ประมาณสักเจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์ รวม add-on แล้วนะครับ เจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์เกือบแปดสิบล้านแปด สี่สิบ ตอนนี้ปอนด์หนึ่งก็สี่สิบกว่าบาทแล้วนะครับ สี่พัน ล้านบาทอื้อหือ <laughs> วอดวายกันไปอีกคนนะครับไม่เป็นไรตอนนี้นะครับ ใต้ผืน หญ้าของแอนฟิลด์มีบ่อน้ำมัน รอให้เราไปดูดขึ้นมาใช้ ไม่มีวัน จบสิ้นนะแล้วก็ลิเวอร์พูลเองนะครับมีข่าว แหมมันยัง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 ไม่ confirm นะครับว่าโรดริโก้นี่ จะ here we go จากเรอัลมาดริดมาลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับ <laughs> ซึ่งถ้าดี โรดริโก้มาได้นี่ ก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์ คือกองหน้าผู้เล่นกองหน้านี่ ค่าตัวนี่ทั่วไปนี่ก็จะสูงกว่าผู้เล่นตำแหน่งอื่นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เว้นแต่ก็เรียกว่ามือทองจริงๆนะครับพวกผู้รักษาประตูมือทองหรือแบ็กมิดฟิลด์ระดับ world class นะครับก็ กองหน้าในส่วนใหญ่ <laughs> ตัวตัวเล็กตัวน้อยโอ้มีราคาหมดนะครับอย่างแย่ๆนี่ต้องมี สามสิบห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ก็ สองพัน ล้านบาทอะกลมๆ มหาศาลนะครับ แม้แต่อเล็กซานเดอร์อีซัค ก็ยังถึงตอนนี้นะครับ <laughs> หลายหลายกระแสนะครับ ทั้งข่าวจาก การให้ สัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวเองนะครับผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแหมก็ฟังดูแปลงๆนะครับ ดูเหมือนแต่ว่าดูเหมือนว่าอเล็กซานเดอร์อีซัคเนี่ยตอนนี้ยังหาทางออกจากนิวคาสเซิลไม่ได้นะ ก็ต้องติดตามนะครับถ้าดีล ได้ตามความต้องการของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนี่โอ้โหอเล็กซานเดอร์อีซัคนี่ค่าตัวนี่ทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เลยนะ โอ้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 อะไรจะขนาดนั้น สถิติโอ้จะบอกว่าเป็นสถิติโลกไม่ได้เพราะว่าเศรษฐีจากซาอุดีจากอามิเรตนี่เขาสร้างสถิติแบบส่วนตัวขึ้นมาแบบ เรียกว่าไม่ต้องไปเทียบเคียงกันเลยนะครับ ทั้ง การซื้อขายนะครับแล้วก็ค่าแรง ค่าเหนื่อยนักเตะเป็นสัปดาห์นี้เรียกว่าโอ้ นะครับมันก็อย่ามาเป็นบรรทัดฐานนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ หกพัน กว่าล้านบาทเออเกือบ หกพัน เกือบ หกพันห้าร้อย ล้านบาทอ่ะอืม แต่ว่านะโอ้ตัวเลขตอนทุกวันนี้มันเฟ้อจริงๆนะครับ แต่ก็มาคิดในมุมนึงก็ไม่รู้จริงเท็จอย่างไร มันก็เป็นตัวเลขที่ปรากฏในสื่อนะครับสโมสรเองเขาก็ไม่ได้ออกมาป่าวประกาศ ไม่ว่าจะเป็นค่าตัวหรือว่า ค่าเหนื่อยนักเตะนะครับเอาล่ะแต่มันก็จะมีโพยหลุดออกมาให้เราได้เห็นได้ทราบ ตัวเลขทางบัญชีก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่า สโมสร A กับสโมสร B ทำการค้าแลกซื้อขายนักเตะก็เหมือนก็แลกไปแลกกันมาตัวเลขมันก็ วิ่งไปวิ่งมานะครับเงินนี่ไม่ได้นับกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เอาเงินปอนด์เงิน เพนนีมานั่งนับมานั่ง ใส่เครื่องนับธนบัตรหรือว่าเครื่องนับเหรียญกันอยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวเลขที่ตอนนี้มันเป็นตัวเลขทางอิเล็กทรอนิกส์ <laughs> อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์ก็ยังพอพอทนนะ ถ้าเป็นตัวเลขทางอากาศเนี่ยเออตัวเลขทางสื่อนะครับเนี่ยมันโยนตัวเลขกันไปโยนตัวเลขกันมานี่ ไม่เท่าไหร่ก็ได้แหละนะครับจ่ายจริงกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับสุดท้าย เป็นอย่างไรไม่รู้ก็เป็นหน้าที่ของ ฝ่าย ตรวจสอบนะครับบัญชี <laughs> มาว่ากันไม่งั้นไม่มีคดี กันมากมายเกี่ยวกับ นี่แหละนะครับความเป็นธรรม การเสียภาษีการ ก็เรียกว่า เอาเปรียบนะครับเอาเปรียบ กติกานะไม่เป็นไปตามฟีฟ่ากฎของฟีฟ่านะครับหรือกฎของยูฟ่าก็เถอะนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องสีสันเท่านั้นแหละเอาเป็นสีสันนะครับ เอคิติเก้มาด้วยราคาเจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์ อิซักก็จะมาโรดิโก้ก็จะมา มาเกฮีก็จะมา <laughs> แบ่งเป็นสองทีมเลยดีกว่าไหม <laughs> ผู้รักษาประตูตอนนี้ชัดๆนะครับ อาริซงเบเกอร์ มามาดาสวิลลี่นะครับจอร์จี้มามาดาสวิลลี่นี่ก็ เอาไง ใครจะไปมันมันต้องมี balance บัญชีเหมือนกันนะก็ติดตามนะครับตลาดซื้อขายนักเตะยังยาวไปจนถึงต้นเดือนสิงหาคมนะครับก่อน เกม Community Shield ในวันที่สิบสิงหาคมก็ยังมีเวลานะครับ นูนเยส เคียซ่า ดีอาร์สนะครับหรือแม้แต่อิบราฮิมาโกนาเต้ก็ เดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับก็เป็นธรรมดาก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป ปรับแผนไปตามแนวทางการทำทีมและ แผนการ แผนในอนาคตของแต่ละสโมสรนะครับก็ติดตามส่วนเด็กของปีนี้ก็โอ้โหนะ <laughs> ยืดนะยืดยืด <laughs> รวยอ่ะรวยอ่ะรวยอ่ะ <laughs> โอ้โห เอาให้วอดวายกันไปเลยนะครับอ้าว มีสุขทุกคนนะครับยินดีที่พบกันวันนี้สวัสดีครับ โอ้